นี่ก็เริ่มต่อ ใกล้เสร็จแล้ว <laughs> เอา ย่าก็มาเบิ่ง ต่อเสร็จแล้ว อันนี้ก็ที่จอดรถไถ เป็นโมเดิร์นน้อยๆ นี่ก็เป็นเหล็กเก่าครับ เอาเหล็กเก่ามาทำ เหล็กที่ถอนมาจากตรงเนี้ย เอามาใส่ตรงนี้ครับ จอดรถไถน่าจะพอดีเลยครับ โอ้ สวัสดีครับป๋า โอ้ สร้างอีกแล้ว
แซมไปทำงานเลยเว้ย
ฮะ
ไปทำงานเลย
คุณตำรวจเลย สวยดีว่ะ จะได้จอดได้สามคันพอดี โอ้ เกือบถึงหัวเก๋งครับ หลังคา
อยากล้างทมไหมจ๊ะ นวลใจ
จุย
เรามากลางทมเลย
อันนี้ก็เริ่มใส่สันไถแล้วครับ รถไถก็จอดไว้นี่ก่อน อีกสองแผ่นก็น่าจะเสร็จครับ เดี๋ยวเลย สวยงาม เฮ็ดหยังปู่
กูเอาไปเฮ็ดหม่องหุงข้าว
ฮะ
เฮ็ดกระท่อมหุงข้าว
เฮ็ดกระท่อมหุงข้าว
ทางคงคุกกี้
อ๋อ คือต้องไปหุงข้าวอยู่พุ้น
อ๋อ เฮ็ดเพื่อให้ลูกให้หลานมันมาก็เขา
อ๋อ
คือมันทิ้งอ่ะ เอาไว้ก็ไม่ได้ทำอะไร
เอาไปเฮ็ดกระท่อมอยู่พุ้น
เออ เฮ็ดกระท่อมอยู่ทุ่งนา
อ๋อ อยู่ทุ่งนา
ครับ
อ๋อ สังกะสีมันเหลือ เอาไปทำกระท่อม ฝนจะมาอีกแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ โอ้ แจ๋ว เสาก็เพิ่งวางเมื่อวาน วันนี้ก็วันที่ 2 แล้ว โอ้ งามอยู่เด้อ สวยอยู่ เย็นดีครับ เออ ตอนนี้ก็ ตอนแรกมีต้นมะม่วงเต็มเลยก็ตัดออก ทำโรงรถ